สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามใหม่นะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ที่ติดตามเก่านะครับ วันนี้พาเข้าสวนมะระนะครับนี่ หลังจากที่บ่ค่อยได้อัปเดตคลิปนะครับ เพราะว่าบ่ค่อยว่างนะครับ ไปดูแลพ่อนะครับที่โรงพยาบาลนะครับ ก็เลยบ่ได้อัปโหลดคลิปลงนะครับ วันนี้เลยพาเข้ามาชมนะครับ เพราะว่ามะระเริ่มติดลูกแล้วนะครับ แต่ว่าก็เจอปัญหานะครับของแมลงวันทอง เพราะว่าบ่ได้สั่งยาเข้ามาป้องกันไว้ก่อนนะครับ ติดธุระนะครับ บ่ค่อยว่างนะครับ เห็นโตเลยนะครับในช่วงตอนเช้าๆนะครับนี่ คือเสร็จแล้ว คือมืดแท้ แมลงวันทองนะครับนี่ เล่นหน่วยงอเลยนะครับ เขาจะแทงนะครับนี่ เจาะลูกนะครับ จุดดำๆเนี่ยนะครับนี่ เจาะลูกแล้วก็ไข่ใส่นะครับนี่ เฮ็ดให้หน่วยเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ หน่วยเขาบ่งามนะครับ นี่เขาเจาะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ปัญหาแมลงวันทองมันสิมักนะครับ สำหรับมะระ แต่ว่าพืชอย่างอื่นกะบ่ค่อยมีปัญหาปานใดนะครับ แถวบ้าน แต่ว่ามะระนี่เขาสิมักแฮงนะครับ ครับ หน่วยหนึ่ง เขาเจาะไว้แล้วมันสิเหลืองนะครับ อันนี้ <coughs> ก็สิมาไข่ใส่นะครับนี่ <coughs> โอ้ย ขออนุญาตนะครับ เสียงแหบ นี่ครับ ไข่นะครับนี่ ไข่ขาวๆนะครับ ไข่ของแมลง แมลงวันนะครับ แมลงวันตัวใหญ่ๆนะครับ ที่มันตอมตามอาหารของเรานะครับ เพราะว่าแมลงวันทองมันมาไข่ใส่ มันมาเจาะ มันไข่มันเหลืองนะครับ อันนี้มันเกิดเน่า หน่วยมันเน่าแล้วก็แมลงวันนะครับ แมลงวันตอมอาหารของเรานะครับ มันมาตอม มันมาไข่นะครับ อันนี้ เพิ่งสั่งยานะครับ เพราะว่าเพิ่งกลับออกมาจากดูแลพ่อนะครับ ก็เลยเพิ่งได้มาเห็นนะครับ แล้วก็ได้สั่งยา เป็นสเปรย์นะครับ สเปรย์กาวเหลืองของสามัญนะครับ ชื่อสามัญ เมทิลยูจีนอลนะครับ สั่งจากลาซาด้านะครับ ตัวนี้ ผมสั่ง 600 มิลลิลิตรนะครับ ราคาอยู่ที่ 400 กว่าบาทนะครับนี่ ก็ถือว่าแตกแขนงดีอยู่นะครับนี่ แตกแขนงดีอยู่นะครับ แขนงก็ใหญ่นะครับนี่ เพราะว่าถ้าเขาได้ขี้ไก่นะครับ มันก็แขนงใหญ่ดี สเปรย์ก็จะเอามาพ่นนะครับ พ่นใส่ขวดน้ำนะครับ แล้วก็แขวนไว้ตามต้นไม้นะครับ หรือว่าแขวนไว้ตามหัวร่องก็ได้นะครับ เพราะว่าแมลงเขามาตอมเขาก็จะติดเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นกาวนะครับ เป็นกาว บ่แม่นเป็นน้ำยาล่อเข้าไปในขวดนะครับ ตัวนี้เขาจะเป็นสเปรย์พ่นใส่ตามแผ่นฟิวเจอร์นะครับ หรือว่าขวดน้ำนะครับ ขวดน้ำสีขาวสีเหลืองนะครับ พ่นใส่ ตัวผู้ตัวเมีย พอมันมาจับนะครับ หรือว่าแมลงต่างๆนะครับ เป็นแมงหวี่ขาว แมงไม้ทั่วไปนะครับ พอเขามาโดนเขาก็ติดเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นกาว ก็ถือว่าสั่งช้าอยู่นะครับ ธรรมดานี่ก็คือ สั่งไว้ป้องกันล่วงหน้าเลยนะครับ เพราะว่าลูกแรกก็คือมันจะได้เลยนะครับ แต่ว่านี่มันบ่ได้นะครับนี่ ตัวนี้มันก็ถิ่มไปเลยนะครับ นี่เป็นปัญหาของมะระนะครับ ช่วงที่ติดลูกนะครับ แมงวันทอง แมงวันทองเขาสิมักนะครับ เป็นฤดูกาลของเขาพร้อมนะครับ ช่วงนี้ ถ้าหน้าฝนนี่สิบ่ค่อยพบปัญหาปานใดนะครับ แต่ว่าหน้าร้อนนี่ คือมันจะพบนะครับ เป็นช่วงฤดูของแมลงวันทองนะครับ แถวบ้าน นี่ผมบ่ทันได้ปล่อยปุ๋ยสูตร 15 อยู่นะครับ นี่เพิ่งใส่เป็น 18 12 6 นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าก็จะใส่เป็นสูตร 15 เสมอนะครับนี่ ปุ๋ยก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ผู้ที่มักนะครับ ใส่ของบริษัทใดก็ได้นะครับ มื้อนี้ก็มาอัปเดตให้เบิ่งนำนะครับ เพราะว่าบ่ได้อัพคลิปลงนะครับ แล้วก็มาแนะนำนะครับ สำหรับผู้ที่ปลูกมะระนะครับ หรือว่าผู้ที่อยากศึกษาไว้นะครับ มะระนี่ก็คือแมลงวันทองนะครับ เขาจะมัก ก็ป้องกันไว้แต่เนิ่นๆ นะครับ จะดี ของผมมันก็ถือว่าช้าอยู่นะครับ หน่วยเหง้านะครับ หน่วยเหง้าบ่ได้เลย แมลงวันทองมันเล่นนะครับ เพราะว่าเนื่องจากบ่มีเวลานะครับ เพิ่งสั่งยา เป็นของกาวดักนะครับ กาวดัก เป็นสเปรย์นะครับ สเปรย์พ่นของเมทิลยูจินอยล์นะครับ สั่งจากลาซาด้าคือกันนะครับ หรือว่าช้อปปี้ก็ได้นะครับ เพิ่นมีลงไว้ร้านทั่วไปนะครับ แตกแขนงดีนะครับ นี่ถือว่าแขนงก็แตกหลายนะครับนี่ เพิ่งเก็บแล้วนะครับ เพิ่งเก็บนำ เก็บไปนำทุกมื้อนะครับ และระยะต้นที่ปลูกนะครับนี่ 80 เซนนะครับ เพิ่งขึ้นข้างบนเรื่อย ยอดบวบผม <laughs> บ่ได้เอาออกเลยนะครับ ใบบวบ สายน้ำพุ่งนี้รื้อออกนะครับ ช่วงที่ไถกลบขี้ไก่นะครับ รอบสอง บัดนี้ก็สิต่อเข้าคือเก่านะครับ ไว้ถ้าเปิดปรับสภาพอากาศช่วงที่ประมาณ 5 โมงนะครับ 5 โมงเที่ยงๆ อากาศมันร้อนนะครับ เปิดให้มันอากาศมันเย็นนะครับ เพื่อปรับสภาพ มะระมันก็จะได้งามเร็วนำนะครับ ถ้าอากาศมันร้อน ยอดเขาก็บ่อยากเดินนะครับ แต่ถ้าเปิดใส่ เฮ็ดให้อยู่ในนี้มันเย็นๆ ร้อนๆ นะครับ มันสิงามเร็ว ปรับสภาพให้เขานำนะครับนี่ บ่ทันได้เอาใส่อยู่นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณผู้ที่ติดตามใหม่นะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ที่ติดตามเก่านะครับ ที่บ่เคยถิ่มนะครับ ที่รับชมให้ทุกคลิปนะครับที่ลง สำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้เบิ่ง หลังจากที่ไถกลบร่องแล้วนะครับนี่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม สวัสดีครับผม